สวัสดีครับ ผมนายชูชาตินครรหัสนักศึกษา 5401001610013 จะมาแนะนำวิธีการเขียนส่วนคอจักรยานด้วยโปรแกรม SolidWorks นะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับเริ่มในการเปิดโปรแกรม SolidWorks นะครับ กด New Part แล้วก็โอเคนะครับ เสร็จแล้วเลือกเป็น Sketch 3D นะครับ เสร็จแล้วใช้เครื่องมือลายนะครับ เสร็จแล้วถ้าเราจะต้องการวาดด้วยกับแกนอื่นนะครับ เราใช้วิธีการกดแท็บนะครับ กดขนาดนะครับ 5 100เส้นนี้กับเส้นนี้ 10นะครับ150นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น center line นะครับ ต่อมาจะ fillet ตรงนี้นะครับ R ที่80นะครับ เรียกใหม่นะครับ80นะครับ ตรงนี้ก็80นะครับ ลง ได้รูปแบบนี้มานะครับ ต่อมานะครับ เราจะทำการ exit sketch นะครับกดตกลงก่อน แล้วก็ exit sketch ออกมา ปึ๊บ เราจะสร้าง plane ใหม่นะครับก็จะเครื่องมือ plane นี่ เลือกที่ปลายประมาณอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วใช้เครื่องมือสเก็ต วาดที่ ปลายด้านนี้นะครับ จะให้ diameter ทั้งหมด 25 มิลนะครับ แล้วก็ exit sketch อีกครั้งครับ แล้วก็ทำการ sweep นะครับ ที่มุมนี้ หนึ่งครั้ง แล้วเส้นที่มันจะ sweep ไปกดตกลงนะครับ ก็ได้ครึ่งนึงนะครับ ต่อมากดเปิด แว่นตาตรง right plane นะครับ แล้วก็ใช้ mirror กดคลิก plane ที่จะต้องการสะท้อน แล้วก็ชิ้นงานที่จะต้องการสะท้อนนะครับ กดโอเคนะครับ ก็ได้ชิ้นงานแบบนี้ออกมา ต่อมานะครับ เราจะเปลี่ยนสีนะครับ เลือกสีก่อนนะครับ จะให้เป็นสีดำเลยนะครับ กดตกลง ก็เสร็จแล้วนะครับกับส่วนคอส่วนแฮนด์จักรยานนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม